ถามอะไรอีก <laughs> เล่าเรื่องเสือสมิงดีกว่าเล่าเรื่องเสือสมิง เสือสมิงนะครับ เดี๋ยวนะ ตอนแรกนะผมก็ไม่รู้จักนะเสือสมิง ก็ลองไป search ใน Google นะผมไป search ใน Google ว่า เสือสมิงกับเสือเย็นต่างกันยังไง แล้ว ผมก็ไปเจออยู่ กระทู้หนึ่งนะบอกว่า เสือสมิงคืออะไรนะเดี๋ยวก่อน คือคนที่ไปกินเนื้อเสือ แล้วก็เลยกลายเป็นเสือ อย่างนี้เหรอเออใช่นะน่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ ส่วน เสือสมิงคือเสือที่ไปกินเนื้อคน แล้วกินเนื้อคนมากๆได้ฆ่าคนจนสามารถ กลายร่างเป็นคนได้เงี้ยอันนี้คือเสือสมิงผมแบบอ่านแล้วแบบโคตรตกใจเลย <laughs> มันเป็นไปได้ที่ไหนวะ <laughs> เสือไปกินคนแล้วแปลงร่างเป็นคนได้เงี้ย มันเป็นนิทานนะไม่ใช่นะ คือขอเล่าเรื่องเสือสมิงที่เชียงใหม่กันนะเสือสมิงที่เชียงใหม่ เมื่อ100ปีที่แล้วนะประมาณ100ปีที่แล้วก็วัดหมื่นสารนะ วัดหมื่นสาร อยู่แถววัวลายอ่ะอยู่แถววัวลายนะที่มีถนนคนเดินอ่ะอย่างวันเนี้ยวันเสาร์มีถนนคนเดินวัวลายนะ ก็วัดหมื่นสารก็อยู่ที่นั่น สมัยก่อนมีเจ้าอาวาสคนหนึ่งนะเป็นเสือเย็นครับเป็นเสือเย็นอยู่ที่นั่น อย่างมีพระไปจำวัดอย่างเงี้ย มีลูกมีเณรมีพระไปจำวัดที่นั่นหรือมี ชาวบ้านไปจำวัดที่นั่นก็อยู่ดีก็หายสาบสูญไป ก็ไม่มีใครเจอนะหายสาบสูญไป จนแบบยังไงอ่ะแบบมีคนเข้าไปพักแล้วก็แบบหายไปไหนไม่รู้อ่ะคือสมัยก่อนเนี่ย หากมีใครเสียชีวิตนะก็จะไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนเพราะว่ามันไม่มีบัตรประชาชนไง เหมือนสมัยนี้แล้วสมัยก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดทะเบียนบ้านนะทะเบียนบ้านมันจะเป็นกระดาษใหญ่ๆนะ แล้วก็ให้ไปที่อำเภอมั้งแล้วก็ให้ไปลงชื่อว่า มีคนอยู่บ้านนี้กี่คนกี่คนกี่คนเมื่อก่อนมันเป็นแบบเอกสารเก็บไว้แค่นั้นแหละ ส่วนแบบใครเจอไม่เจอใครอะไรประมาณนี้มันก็ไม่รู้นะมันก็ไม่รู้นะ เจ้าอาวาสก็เลย จับกินนะจับกินใครมาพักก็จับกิน ก็เขาจะใช้วิธีแบบว่า สมมุติมีโยมมาพักเนาะมีโยมมาขอพักอย่างเงี้ย มาพักที่ศาลาศาลามันก็จะเป็นไม้เนาะเมื่อก่อนจะเป็นไม้แล้วก็เป็นประตู แล้วก็มีเป็นไม้กั้นห้องเฉยๆก็อยู่ในนั้นนะ แล้วเสือเย็นเนี่ยเวลาเขาจะแปลงร่างนะเขาจะแปลงร่างช่วงประมาณ 6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือตี 3ถึง6 โมงเช้า อย่างพวกกระสือพวก ผีอะไรต่างๆที่แบบคนมีของอ่ะ แล้วทำผิด ครูบาอาจารย์อ่ะของก็จะเข้าตัว มันก็จะแปลงร่างในช่วง2 เวลานี่แหละ สมมติมันแปลงร่างช่วง6 โมงเย็นละ ถ้ามันได้กินนะถ้ามันได้กินในสิ่งที่มันต้องการจนอิ่ม ตอนตี 3มันก็จะไม่แปลงร่างละมันก็จะจบแค่นั้น แต่ถ้า6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มเนี่ยมันหาอะไรกินไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปแปลงร่างอีกทีตอนตี 3ถึง6 โมงเช้า ถ้าตี 3ถึง6 โมงเช้ามันไม่ได้กินตอนเช้ามันจะปวดท้อง มันจะปวดท้องมาก ถ้าเป็นคนนะมันจะปวดท้อง ก็เสือเย็นก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยนะครับ เวลา สักประมาณแบบตอนที่เขาจะแปลงร่างเงี้ยเขาก็จะ เดินไปที่หน้าศาลานะที่มีคนพักอยู่ เขาก็จะถามว่า โยมนอนหลับหรือยังอย่างเงี้ย ถ้ามีเสียงตอบกลับมาว่ายังยังไม่นอนอย่างเงี้ย เขาก็จะเดินจากไป อีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะวนมาถามอยู่แล้ว โยมนอนหลับหรือยัง อ๋อยังยังอย่างเงี้ยยังก็เดินไป พอเดินกลับมาถามใหม่ โยมนอนหลับหรือยังแล้วก็มีเสียงเงียบแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรนะก็เงียบเงียบไป เขาก็จะแปลงร่างเป็นเสือเย็นแล้วก็พังประตูเข้าไปกินนะ พังประตูเข้าไปขย่ำ เสือเย็นก็คือ คนเล่นของนั่นแหละครับคนเล่นของแล้วของเข้าตัวนะ ของเข้าตัวไม่มากต้องบอกว่าไม่มากนะของเข้าตัวไม่มากก็คือแบบยังยับยั้งทันอยู่ ก็กลายเป็นเสือเย็นแค่ครึ่งตัว คือผมก็ ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นเสือเย็นเท่าไหร่ แต่เท่าที่รู้ก็น่าจะแบบ ประมาณใครเคยดู Underworld บ้างที่พระเอกเป็น ครึ่งแวมไพร์ครึ่งหมาป่า ก็ประมาณนั้นนะก็ยังเป็นหมาป่าก็ไม่เป็นเป็นคนก็ไม่เป็นมันครึ่งกลางๆอ่ะก็เสือเย็นก็จะประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละ อาจจะมีขนขึ้นตามตัวมีเล็บมีฟันอย่างเงี้ย แต่ยังไม่เป็นเสือ 100% ก็เข้าไปกินนะ ใครมาพักเณรหรือว่าญาติโยมมาพักก็ไปกินหมด จนมีพ่อค้าวัวนะ พ่อค้าวัว ผ่านมา ซึ่งพ่อค้าในสมัยก่อนนะ เขาจะมีอิทธิฤทธิ์เนี่ยเขาจะมีของเครื่องรางของขลัง เวลาเขาเดินทางเนี่ยมาอันตรายนะสมัยก่อนพ่อค้าเวลาเดินทางจากอีกที่นึงไปขายของอีกที่นึงอ่ะมันไกลและมันอันตรายนะเขาจะมีเครื่องรางของขลัง คือเขาผ่านมาเนี่ยเขาก็เห็นแล้วแบบ อ๋อแบบอ๋อที่นี่มีเสือเย็นเลยเงี้ย เขาก็บอกว่าชาวบ้านก็บอกว่า คนหายไปเยอะละ ที่มาพักก็หายไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้ละ เขาก็เลยเข้าไปพักนะไปขอเจ้าอาวาสไปพักที่วัดแห่งนี้ แล้วตอนกลางคืนนะเขาก็ทำพิธีนะ เขาก็ทำพิธีเขาใช้ควาวัวธนูนะพ่อค้าวัวเขาก็ใช้วัวธนู เขาก็ทำพิธีเอาทำวัวธนูสองตัว สองตัวนะถ้าที่ผมดูสองตัวนะเขาก็ล่าทำพิธีเงี้ยทีนี้เจ้าอาวาส ก็มาถามนะ โยมนอนหลับหรือยังเนี่ยเขาตอบว่ายังก็กำลัง ปั้นบัวธนู <coughs> พอเขาทำเสร็จแล้วปุ๊บเจ้าอาวาสก็มาถาม โยมนอนหลับหรือยังอย่างเงี้ยเขาก็เงียบ ทีนี้เจ้าอาวาสก็แปลงร่างเป็นเสือเย็นนะ เข้ามาแล้วทีนี้ควายธนูก็ จากรูปปั้นเล็กๆอ่ะก็แบบ แสดงอิทธิฤทธิ์กลายเป็นวัวตัวใหญ่แล้วก็ วิ่งไล่นะวิ่งไล่ขวิด เสือสมิงนะ ก็ ควายสองตัวก็ไล่ขวิดเสือสมิงจนตายนะ ก็ตอนเช้าเจ้าอาวาส ก็กลายเป็นศพ โดนวัวธนูขวิดตายนะ ก็ พ่อค้าวัวก็ มาบอกชาวบ้านว่า เนี่ย ได้ปราบเสือสมิงแล้วนะอย่างเงี้ย แล้วชาวบ้านก็เลย ปั้นรูปวัวนะปั้นรูปวัวที่แถวแถว หน้าวัดหมื่นสารนะเขาก็เรียกว่าวัวลายนะวัวลายวัวตัวนั้นก็คือวัวที่ ช่วยปราบ เจ้าอาวาสที่เป็นเสือเย็น ก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นเรื่องจริงอะ <laughs> ตอนเด็กผมฟังแบบอ้าว เอาเป็นเรื่องจริงเหรอ <laughs> ตอนเด็กเนี่ยเป็นเรื่องคนเฒ่าคนแก่หลอกนะ ก็ถ้า นี่เป็นเสือเย็นเนาะแต่ถ้าเสือสมิงนะครับเสือสมิงก็คือเล่นของแล้วโดนอิทธิฤทธิ์เข้าตัวนะเข้าตัวจนกลายเป็นเสือเต็มตัว ก็คือเหมือนเป็นเสือจริงๆนั่นแหละ ก็คือ การที่โดนของเข้าเนี่ยก็คือตอนกลางคืนก็จะกลายร่างเป็นเสือ ก็จะเป็นวิญญาณของเสือนะ วิญญาณของเสือที่อยู่ในป่าละแวกนั้นน่ะมาเข้าสิงก็เลยกลายเป็นเสือสมิงนั่นแหละก็แปลงร่างเป็นเสือ แล้ว สมัยก่อนเนี่ยพวกนายพรานมันชอบไปยิงเสือไปยิงอะไรอย่างเงี้ยในป่านะ ในป่าคือวิญญาณเสือเนี่ยมันแค้นพวกนายพงนายพรานอย่างเงี้ย มันก็เลยเวลามีนายพรานมาล่าสัตว์เนี่ยกลางคืนเนี่ยพอมันแปลงร่างเป็นเสือมันก็จะไปขย่ำนายพราน พวกนายพรานก็เลยโดนเสือสมิงจัดการกันบ่อยนะ ก็คือแบบต้องไปขัดห้าง เวลาไปนอนป่าต้องไปอยู่บนห้างข้างบนเนี่ยนะ แล้วก็แบบ เพราะว่ากันเสือสมิงนั่นแหละ แต่ คือผมดูคลิปเดินป่าเนาะหลายๆคนเห็นไหมคลิปเดินป่าแล้วก็ไปทำห้างข้างบนเพื่ออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมี เงื่อนไขว่าถ้าได้ยินได้เจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ห้ามลงจากห้างเด็ดขาดอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เพราะว่าเขากลัวเสือสมิงนะ แต่ถ้าเป็นพระเนี้ย <laughs> เป็นพระมีแต่โกรธกับบาตร <laughs> พระไม่เคยเจอเสือสมิงเลยแปลกไหม <laughs> ทั้งที่ไปธุดงค์ในป่ากันไม่มีอุปกรณ์ อะไรเลยนะ พระธุดงค์เนี่ยไม่เคยเจอเสือสมิงเลยมีแต่นายพรานเจอนะ ก็เป็นเหตุแบบนี้แหละนะ แล้วในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนมีพระที่มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้านะ เขาทดลองในบาตร เขาก็ปั้น ตอนแรกเขาปั้นควายก่อนปั้นควาย ลงไปแล้วก็ปั้น เสือ นะก็คือมีถ้าจะพูดถึงมีควายธนูกับเสือธนู แล้วก็เอาอิทธิฤทธิ์ใช้อิทธิฤทธิ์แล้วก็ ปลุกเสกใส่วิญญาณลงไป ปรากฏว่าควายธนูเนี่ย มันวิ่งไม่ทันเสือนะมันวิ่งไม่ทันเสือเสือมันไวมากเลย คือจะบอกว่าผมจะบอกว่าควายธนูเนี่ยใช้กับ วิญญาณที่เป็นคนนะที่แบบพวกผีที่เป็นคนนะเนี่ยควายธนูมีเขาแหลมนะแล้วก็ ขาสั้นแล้วก็ตัวใหญ่ คนนะมันวิ่งช้าพวกผีที่เป็นคนมันวิ่งช้าควายธนูมันก็จะไล่ขวิดคน ที่เป็นผีเป็นวิญญาณนะ แต่ควายธนูใช้กับเสือไม่ได้นะครับใช้กับเสือสมิงไม่ได้นะ ก็ พอเขาพระรูปเนี้ย เขาเปลี่ยนเป็นควายธนูใส่ลงไปอย่างเงี้ยคือแบบมันไล่เสือเลยนะคือมันไล่เสือจนแบบเสือกระโดดออกนอกบาตรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเขาทดลองอิทธิฤทธิ์กันแบบนี้ จากนั้นเขาก็เลยรู้ว่าถ้าจะสู้กับเสือสมิงให้ใช้วัวธนูนะถ้าจะให้สู้กับพวก ผีที่เป็นคนเป็นวิญญาณที่เป็นคนก็ให้ใช้ควายธนูเนี่ยมันก็เลยได้สูตรนี้มานะ ก็ประมาณนี้เลยนะเรื่องของเสือสมิง <laughs> น่ากลัวไหม ถ้าผมเล่าไม่น่ากลัวหรอก <laughs> แต่ถ้าแบบเป็นพวกที่เป็นรายการผีเล่าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เฮ้ยน่ากลัวเนาะอย่างเงี้ย ทั้ง sound ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งแบบสีหน้าของผู้เล่าแล้วก็พิธีกรเขาแบบตกใจอะไรประมาณนั้นมีเอฟเฟกต์มันก็จะดูน่ากลัว แต่ผมเล่ามัน ไม่น่ากลัวหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้นะเรื่องของเสือสมิงนะเอาไว้เป็นความรู้เฉยๆนะสมัยก่อนมันมีพวกอิทธิฤทธิ์พวกเนี้ยมันใช้ได้จริงนะแต่สมัยนี้มันก็เสื่อมไปแล้วแหละเสื่อมไปเยอะละ มาดูคำถามต่อ